ทุกคนกลับมาพบอีกเช่นเคยนะคะเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอพูดก่อนเลยนะ ก็คือห้ามดูตอนกลางคืนนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะหิวนี่แหละค่ะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าทุกคนอยากกินของหวาน
ทุกคนคงรู้ตั้งแต่เพิ่งเปิดนะคะ เพราะว่าเรานะคะ เขียนอะไรไว้ดูนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ตั้งแต่ที่แบบเพิ่งดู
เขียนตรงชื่อคลิปเลยนะคะว่า ASMR นะคะ ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราจะมา ASMR เอ้ยเดี๋ยวคนลืมบอกนะคะ เราต้องพูดเบาๆนิดนึงเพราะว่าพวกเราสองคนเนี่ยบอกเลยว่าแม่แม่เราหลับนะคะ และอีกอย่างนะคะเมื่อกี้นะเราเพิ่งไปดูแลแฮมสเตอร์แล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดูสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ใครยังไม่ได้ดูไปดูด้วยนะคะ พูดเร็วยังไงขอประทานโทษนิดนึงนะทุกคนพอดีเป็นคนพูดเร็วนะ อันนี้ก็คือเราได้ ASMR รส sour cream อ่าลืมบอกเห็นจานสกปรกสกปรกอย่างนี้ถามว่าอะไร แอบไปกินมาแล้วนะคะรสนี้อร่อยมากนะคะรส sour cream หัวหอมนั่นแหละค่ะ
มากมากเทใส่กัน
เทเลย เหลือแค่นิดเดียวแล้ว
ขอดื่มน้ำก่อนนะคะทุกคน มาฟังเสียงดื่มน้ำกัน
อ่ะมันเร็ว มา มาดื่มน้ำเลยค่ะ โอ้ทุกคนมาขอมั่ง
อร่อย ได้ยินกันไหม ได้ยินช่วยเร่งเสียงนะ
<laughs> ใช่
เออใช่ไม่ได้ยินช่วยเร่งเสียง
หมดแล้วนะทุกคนหมดแล้วนะคะ
แต่ไม่เป็นไรนะคะ เอ เอส อาร์ ครั้งนี้อาจจะนานหน่อยนะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปกินกันเลย ไปเลยใช่ไหม
เพราะเราก็มีเลเจ้าเลนี้มาด้วยนะคะ
ถ้าใครอยากดูต้องไปดูเดี๋ยวอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เราจะมาถ่ายทำให้ดูนะคะ ถ้าใครอยากดูกินเลรสนี้นะคะรสธรรมดาเลยนะ ไม่รู้กินแค่
ต้องไปเรียนออนไลน์เสร็จหรือขอดูก่อนเนาะ
ใช่แต่ไปงั้นเราไปกินกันเลย ไปเลยไปเลย
กินกันเลย
ไปกินกันเลยอย่าเพิ่งกินสิไปกินกันเลย
อยากกินน่ะ กินกัน
เทคสองโอเค กินกันเลยเย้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 มาเริ่มกันขอมั่งขอมั่งขอมั่งนะคะขอกินน้ำก่อนนะคะ อ่ะตาแก เมื่อกี้นะ เราก็ได้ ขอชิ้นนี้นะคะ อร่อยมากอร่อยอร่อย อร่อยมากค่ะ แล้วก็ หมดช่วง ASMR ค่ะ ทุกคนจะบอกว่าเลรสนี้นะคะอร่อยมากๆค่ะใครเคยกินบ้างคะ
เดี๋ยวเราขอตัวไปกินนะคะ
เม้นหน่อยเม้น เม้นหน่อยเม้นหน่อยนะคะทุกคน
เราขอตัวไปกินแล้ว
ทุกคนดูดีน่ากินมากๆเลยกินอีกรอบอ่ะพร้อมกันนะหนึ่งสอง อื
นี่สวยแล้วเนาะ
ม กินเสร็จแล้วนะคะทุกคน
อร่อย
ทำไมเราต้องขอตัวลาไปแล้วนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ถ้าอยากให้กิน ASMR ยังไงก็ ช่วยกันกดไลค์นะอ่ะถ้าอยากให้คลิปหน้าเราอ่ะ ASMR อันนี้นะคะ
กดไลค์คลิปนี้
ช่วยกันถล่มไลค์เข้าไปนะคะ ถล่มแบบ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงเป็นประมาณสองหมื่นเอ๊ะขอประมาณ หนึ่งพันไลค์นะคะแค่นี้นะคะก็ได้แล้วนะแค่สองร้อยไลค์ก็ได้อะ
แป๊บนึงเบาๆเดี๋ยวจะทำเสียงน้ำให้ดู เออแล้วก็กินน้ำนะเดี๋ยวมา
โอเค ดังมากเลยทุกคนพอแล้ว ทุกคน ฝากถล่มไลค์เอิญให้เท่าแบบเท่ากับสองสองร้อยไลค์ก็ได้นะ
อืม
คือเราไม่ได้อยากได้เยอะๆแค่แบบสิบไลค์ยี่สิบไลค์ก็ได้สองร้อยไลค์ก็ยิ่งดีนะคะ ถ้าใครอยากวันหลังนะถ้าใครอยากให้เรากินอันนี้นะ เนี่ย กดมาสองร้อยไลค์
มันฝรั่งเนี่ยนะ
อืมกดมาสองร้อยไลค์ได้เลยเดี๋ยวเอาให้
ชิมเอาเก็บเอาเก็บเก็บมันอร่อยจริงๆอ่ะ
วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบา
ห้ามพลาดเลยนะเลยรสเนี้ย
ย
บาย
ไป เอาไปใส่ซิงก์กัน
ไปเพื่อใส่สี
กลัวโดนแม่ด่าเฮ้ยแป๊บนึงยังไม่ได้เอาของเธอมาเลย เดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนด่า กันเลยได้มาแล้วสอง อ่า
เปิดประตูให้ด้วย
ปิดประตูเลยนะคะปิดประตูให้ด้วยนะ ทุกคนนี่คือในห้องครัวแล้วนะเราขอไม่ถ่ายนะคะ มันเป็นแบบบ้านของเรานะทุกคนเราไม่แบบถ่ายให้คนอื่นดูไม่ได้
ก็จะเป็นพื้นบ้านนะคะ ก็จะเป็น
คืนห้องครัวค่ะ
ไปทุกคนไปกัน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปบ๊ายบายกัน นั้นกันนะคะเอ้ยเอ้ย
เบาๆหน่อยแม่ง่วง
บอกแล้วพูดดังไม่ได้แม่โดนแม่ด่าเลย
ใช่กันนี้นะคะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ฟัง